เนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ย
รถเต็มเลย
สวัสดีครับ
มันเหมือนกับคนหนึ่งตำรวจคนหนึ่งที่ไปเจ็บคนหนึ่งตาย
วันนี้เรามาอยู่ที่ เลียบมอเตอร์เวย์ พอดีเดินทางผ่านมาแล้วก็ เมื่อกี้เราอยู่ ในมอเตอร์เวย์ เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมวิ่งรถอยู่ในมอเตอร์เวย์ สายในนะครับ วิ่งรถอยู่ในมอเตอร์เวย์สายใน ข้างหน้าไปนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมิ ข้างหลังนี้เป็น มหาเจ้าคุณมหาลาดกระบังนะครับข้างหลังนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นเลียบมอเตอร์เวย์ นี่เส้นเลียบมอเตอร์เวย์ ข้างในนู้นมอเตอร์เวย์นะครับอันนี้เป็นเส้นเลียบมอเตอร์เวย์ เข้ามาออกเลียบมาจาก เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับบริเวณนี้ เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ลาดกระบังนะครับพากันมาตั้งจุดตรวจบริเวณนี้ พากันมาตั้งจุดตรวจบริเวณนี้นะครับ รถจอดเต็มเลยเมื่อกี้นะครับแต่เผอิญผมอยู่ข้างใน เห็นพากันมาตั้งด่านรถจอดเต็มเลย ก็เลย ยูเทิร์นกลับมาดูว่าบริเวณนี้หมวก น่าจะเป็นหมวกทองนะ คาดว่าน่าจะเป็นหมวกทองของสน.ลาดกระบังเพราะเขตตรงนี้เป็นของสน.ลาดกระบังนะครับ มีการมาตั้งจุดตรวจอะไรก็ไม่รู้บริเวณนี้นี่ ตั้งบริเวณนี้เลยครับนี่เขาตั้งบริเวณนี้ รถผมวิ่งอยู่ข้างในนู้นวิ่งข้างในนี้แต่ผมจอดข้างมอเตอร์เวย์ไม่ได้นะครับ
เสียดายมากเขาขับรถ
จอดไม่ได้ผมก็เลยไปเข้านู่นไปเข้าเพื่อจะกลับมาดูว่าเขาตั้งจุดอะไรกัน พอเข้ามาปุ๊บ ด่านว.14ไปแล้วนะครับ ด่านว.14ไปแล้ว
สน.ลาดกระบังครับย้ายที่มาจากที่เดิม
แล้วทีนี้ จะพามาดู บริเวณที่เขาตรวจ ที่เขาตั้งด่านนะครับ
เลยที่มี
ที่หลายๆคนสงสัยว่าบริเวณนี้เขาตั้งด่านทำอะไรกันบริเวณนี้นี่
เคสล็อกตรงนั้น มอเตอร์เวย์ซอย
เป็นมอเตอร์เวย์ซอย8นี่สถานที่
8ครับ
ที่พักสงฆ์
เขาผ่านมาจากนู้นนะ
นี่ ที่พักสงฆ์
ติสะเถราวาส
ติสะเถราวาสนี่
แล้วเราพาไปดูเลยทีดี
ป้ายเขียน ว่ามอเตอร์เวย์ซอย8เห็นไหมเห็นทำเลไหม
เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
เป็นที่พักสงฆ์ด้วยนะฮะตรงนี้
เห็นทำเลไหม เนี่ยตั้งด่านตรงนี้เนี่ยตั้งด่านตรงนี้นี่
ทำเลมืดเลยนี่
ตั้งด่านตรงนี้แล้วก็ทำเลดูทำเลตรงนี้นะครับ ทีนี้จะพามาดูอะไร พามาดูว่าทำไมถึงเลือกบริเวณนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกบริเวณนี้
นี่ทำเลในป่านี่
นี่นะ ดู อันนี้เขาเรียกต้นอะไรฮะ
มืดนะเนี่ย
ดอกลั่นทมใช่ไหม
อันนี้เรา
อันนี้ต้นดอกลั่นทมเนาะ นี่ต้นดอกลั่นทม จะพามาดูอะไรใต้ต้นดอกลั่นทม
คิดว่าไม่นานเนี่ย ต้นนี้คงจะตาย
อันนี้หลักฐานพร้อมนะนี่หลักฐานพร้อมเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น
นี่ อันนี้ใต้ต้นดอกลั่นทม
เรียเลย
ทำเล
ดูบริเวณอันนี้ผมเปิดไฟให้นะนี่ผมเปิดไฟให้
ทำเล นี่จะมืดนะ
อันนี้เป็นบริเวณที่หลายๆคนสงสัยหรือว่าคนเคยโดนก็อาจจะรู้แล้วว่าตรงนี้คืออะไร ข้างหน้าเป็นเลียบมอเตอร์เวย์เขาจะเรียกตั้งด่านบริเวณนั้นนะครับ ถามว่าตั้งด่านเพื่ออะไรนี่พามาดูหลักฐาน
นี่เรามาดูของดีนี่ครับน่าจะลืมเก็บหรืออะไร
อันนี้คืออะไรเอ่ยนี่
ไหม
อันนี้มีคนท้องแล้วมาตรวจ
คนท้องเนี่ยตรวจท้องคนท้องเนี่ยเห็น
เห็นไหม
อ๋ออันนี้ท้อง
ไหมในใหม่ๆเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่เก็บด้วยหลักฐานเทียบเลย
อันนี้ก็ท้อง
ฐานเพียบเลย
นี่อันนี้ท้องขีดเดียวนี่ท้องเลยนี่เนี่ย
ไหม
ท้องเลยเนี่ย
นี่ถุงอะไรครับถุงก๊อบแก๊ป
อันนี้ถ้วยอะไรอันนี้ไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้มนะครับอันนี้พัฒนา
เดี๋ยวนี้พัฒนาเป็น
อันนี้เขาพัฒนาขึ้น
ช่องแล้ว
นะพัฒนาขึ้นแล้วนี่
นี่รอยเยี่ยวหมาดๆเห็นไหมนี่รอยเยี่ยวหมาดๆนี่
อัน
เนี่ย
นี้ขีดเดียวท้องนะครับ
เพิ่งเริ่มเมื่อกี้นี้มาไม่ทัน
มาไม่ทันครับถ้าไม่ถึง5 นาทีแล้วเข้าไปอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะท้อง นี่ นี่ก็น่าจะท้องเหมือนกัน นะ
นี่ครับห้องน้ำ อย่างดี
แล้วก็ นี่
เนี่ย
ซองนี้ใหม่ๆเลยนี่ซองใหม่ๆเลย
ฐาน เต็มไปหมดเลยครับนี่
ใหม่เอี่ยมเลยเพราะเพิ่งตั้งไปเมื่อกี้
เนี่ย กำลังเยี่ยวหมาดๆ
นี่ฉี่ใหม่ๆเลยนี่
ดูในช่องนั้นมีไหมมันโยนทิ้งมีไหมในช่องนั้นมีไหม
นี่ หมาดๆทิ้งมั่วหมดแล้วครับ
โนนะในช่องนั้นมีไหม
ดูข้างในโอ้โหนี่
นี่ก็มีนี่เต็มไปหมดเลยนี่
ดูนี่
เห็นไหมนี่ข้างในนี่เต็มเลยนี่
โอ้โห
นี่
ข้างในมีด้วยเหรอ
สกปรกโสโครกมากครับ
ดูนี่
พรบรักษาความสะอาด
นี่ซองนี้ฉีกใหม่ๆเลย
ดู
เดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะขออนุญาตหยิบขออนุญาตหยิบนี่
ใหม่ ใหม่ๆเลยกิ๊กเลย
ซองใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหม
เห็นไหม
เพราะว่าเขาเพิ่งเลิกตั้งด่านไปเมื่อกี้
ใช่เพิ่งเริ่มเมื่อกี้นี่เอง
นี่
ย้ายจากจุดเก่ามาอยู่จุดใหม่ นี่คืออะไร
นะครับ
ไปยูเทิร์นมาไม่ทันครับไม่ทันจริงๆ
ใช่ คงไม่มีใครเอามาฉีกเลยหรอกครับซองเนี้ย
นี่นะ นี่นะ
เสียดาย
สุดยอด
เสียดาย นี่ หมาด
นี่ดูฉี่เปียกๆเลยนี่ฉี่เปียกๆไปเมื่อกี้นี่ยังไม่แห้งเลยเห็นไหม
มืด
เนี่ย
ยูเรียทั้งนั้น
นี่ยังไม่แห้งเลยเนี่ย
เรืออย่างนี้นะครับเนี่ย เต็มเลยครับเนี่ย
เห็นไหมครับนี่ยังไม่แห้งเลย
โคตรสกปรกเลยครับผมบ้านเนี่ยแล้วมีบ้านของข้างๆเนี่ย
โอ้โห หลักฐาน
บ้านใกล้เคียงเนี่ย
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
โคตรเหม็นแหละผมบอกเลยตรงนี้สกปรกมาก
นี่ ฉี่นะเนี่ยเห็นเปียกๆนี่ฉี่นะ
กรุณาครับเก็บไปด้วยนะครับ
นี่ฉี่ นี่ซองตรวจปัสสาวะ เห็นไหม
เต็มเลยครับนี่
ตรงนี้เป็นของสน.ลาดกระบังครับ
เป็นพื้นที่ของสน.ลาดกระบังนะ
ตรงเนี้ย ดูบริเวณเห็นไหม ตั้งด่านข้างหน้านี่ตั้งด่านข้างหน้า
ที่หมดนะครับ
แล้วก็เรียกคนมาฉี่ตรงนี้นี่ตรงที่พี่อมรยืนเนี่ยเรียกคนมาฉี่ใช่ไหมเพราะตรงนี้มันเป็นป่าเนี่ย
นี่คือห้องน้ำ
เป็นใต้ต้นลั่นทม
เป็นไงลั่นทมเนี่ยเฉาหรือยังลูก
ออกดอกเต็มเลยได้ปุ๋ยดอก
ใต้ต้นลั่นทม
นี่ก็ฉี่ครับเนี่ยกิน
ได้งามออกดอกงามเลยได้ปุ๋ย
โอ
นั่นเล้ย
มันได้ปุ๋ยออกดอกซะสวยงามเลย
หมดเลยครับนี่ซองเซิง
ต้นลั่นทม
จะเอาไว้กี่ซองครับนี่
อุปกรณ์เขาทิ้ง
เก็บด้วยนะครับ
อันนี้อันพวกนี้น่าจะตรวจนานแล้วแหละเพราะว่าน่าจะมาตั้งบ่อยนี่
นี่เอามาใช้
อุปกรณ์นะครับ
นี่ก็มีเนี่ยครับนี่ของดี
นี่ซองนี่
ของดี
นี่
ลาดกระบัง
นี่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 
ใครพบใครเจอนะครับ
ที่ว่ามันตั้งทุ่มหนึ่งเนี่ย
แจ้งเบาะแสหน่อยนะครับ
นี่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 
มาเข้ามาทำอะไรครับ
นู่น อุปกรณ์ตรวจฉี่นู่น
ซองเต็มไปหมดเลยครับตรวจเยี่ยตรวจฉี่เนี่ย
เห็นไหมครับ ทีนี้รู้หรือยังครับว่าเขาตั้งด่านเพื่ออะไรรู้หรือยัง
รู้ยัง เพื่ออะไรนี่เห็นป่ะ ด่าน
นี่ฉี่นะ
นี่หลักฐานชัดๆเลยครับไม่มีใครเอามาเล่นหรอกครับฉี่เนี่ย
นี่ซองตรวจฉี่ นะครับ นี่ ใหม่ๆเลยนี่ก็นี่ฉี่นะนี่เนี่ยฉี่เนี่ย
แต่รอยฉี่ทั้งนั้นแหละครับเนี่ย
นี่ก็ฉี่นะเนี่ยเห็นเปียกๆนี่ฉี่นะครับนี่
ไปชี้ใกล้นะติดเชื้อนะ
อุปกรณ์นู่นเห็นไหมฉี่ใหม่ๆเลย
เนี่ยนะครับ
นี่แหละครับ
สน.ลาดกระบังก่อน
พอดีเมื่อกี้ผ่านมา
ที่ลาดกระบังไหมครับ
เราอยู่ในมอเตอร์เวย์เรามองมาแล้วเห็นมีการเรียกรถเต็มเลย นะครับ
นี่นะครับ
เพราะเขาตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
ไปแล้วล่ะ
เป็นของสน.ลาดกระบังครับ
พรบรักษาความสะอาด
เนี่ยเขาตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ พอมองเข้ามาเราเห็นแล้วแหละว่ามีการเรียกรถจอดแล้วก็มีคนอยู่ข้างในป่าเห็นไหม
เข้าเวรซอย 8ดูทุกเลยครับ
คือพวกเรามาจากพัทยา
สน.อะไรครับ
นะครับ มาจากพัทยาแล้วก็ขี่ผ่านมามองเห็น
ผม
มาจากด้านในนู้นนะครับ
ตั้งเที่ยวแน่นอน
มีการเรียกรถจอดบริเวณนี้นี่เรียกรถจอดแล้วเขาก็มายืนตั้งจุดตรวจกันตรงนี้นะครับตั้งจุดตรวจเรียกรถ แล้วก็เอาคนไปยืนอยู่นู่นเอาคนไปยืนใต้ต้นลั่นทมนู่นนะ เราก็เดินไปดูว่าใต้ต้นลั่นทมมันมีอะไร สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ก็คือ มีหม
นาทีของราชาไม่ถึง5 นาที
อพากันมาทำแท้งอยู่ที่นี้
อ๋อเราไปยูเทิร์นเนี่ย20 กิโล
มีหมอมาทำแท้งตรงนี้นะครับหลักฐานอยู่ตรงนั้นนะ
เข้าประเทศต้องไปโน่น
ฉี่ยังไม่แห้งเลยฉี่หมาดๆเลยนี่ สถานที่เขาตั้งก็คือมอเตอร์เวย์ซอย
ถ้าเรา
8ที่พักสงฆ์
จอด เราก็เข้ามาไม่ได้
มันจอดไม่ได้ครับมันเป็นมอเตอร์เวย์ข้างในมันจอดไม่ได้นะครับแต่เรามองเห็นว่ามีการเรียกรถจอดแล้วก็มีการตั้งด่าน
ก็ได้แค่ภาพ อันตรายด้วยแค่
แล้วมองมาข้างในนี้เห็นยืนแวบๆอยู่ใช่ไหม
เรียกรถ
การเรียกรถมาถึงนี่เลยแบบนี้เนี่ย
เรียกรถเต็มเลยเนี่ย
นี่ แวบๆพอมองเข้ามาเราก็สงสัยว่าบริเวณนี้คือทำไมต้องมาตั้งด่านบริเวณมืดๆแบบนี้เห็นไหม บริเวณตั้งด่านเห็นไหมครับเป็นบริเวณ เลียบมอเตอร์เวย์ บริเวณเลียบมอเตอร์เวย์ และบริเวณที่เขาพามาตรวจฉี่ก็เป็นบริเวณอย่างนี้
กรุณาเก็บด้วยนะครับขยะครับ
อันนี้มืดนะผมเปิดแฟลชให้ไหมเนี่ยผมเปิดแฟลชให้
ทิ้งหลักฐานให้
เนี่ยบริเวณที่เขาเรียกไปตรวจฉี่
ด้วยนะ
ใต้ต้นลั่นทมนะ
ประชาชนคนไหนมานี่
ก็ ฝากไปยังผู้กำกับสน.ลาดกระบังนะครับการที่ท่าน
เดิมด้วย
ให้หมวกทองมาตั้งจุดตรวจณจุดนี้
ย้ายที่
เมื่อเวลาตอน3 ทุ่มเนี่ย3 ทุ่มกว่าๆนี่แล้ว3 ทุ่มนี่แหละ ท่านได้ มีการบันทึกหรือมีการ อนุญาต มีการตรวจฉี่บริเวณนี้หรือไม่นะครับฝากท่านผู้กำกับด้วยแล้วกันนะครับผมแวะมาเยี่ยมชมนะครับท่านไม่ได้แวะมา ก่อกวนหรือหาเรื่องนะครับ แวะมาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่าพวกท่านที่เรียกกันนี่คืออะไรนะ นี่หลักฐาน ครับใหม่ๆเลยนี่ หลักฐานนะครับ นี่หลักฐาน คือเก็บไปไม่หมดนะครับ ท่านลูกน้องท่านเก็บไปไม่หมดแล้วก็นี่ฉี่เปียกๆเลย
จะเอากล้องที่ไหนเนี่ยกล้องวงจรปิด
ฉี่เปียกๆเลยครับนี่ เนี่ยที่เปียกๆนี่ฉี่นะครับ
อุปกรณ์นะครับ
เนี่ย ที่เปียกๆนี่ฉี่นะครับท่าน
ไม่เห็นนะ
นะครับ
ผมไม่ส่องไฟมองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนี่ถุง
เนี่ย ก่อนตรวจฉี่
อุปกรณ์ใส่ฉี่
ทั้งนั้นเลยนะคิดเรี่ยราดเลยเต็มไปหมดเลย
นะครับ ถุงอุปกรณ์ใส่ฉี่ นู่นอีกสองเห็นไหมครับนู่น
ด่านแล้วต้องมีการตรวจฉี่แน่
เห็นไหมครับ
พอเห็นคนเข้ามา
คงไม่มีใครเอาถ้วยน้ำจิ้มมาวางที่ตรงนี้นะครับท่านนะ ก็ฝากผู้กำกับแล้วกันนะครับ
เราสังเกตแล้วเราว่ามีคนเข้ามาข้างใน
นี่ครับเนี่ยเห็นไหม
น้ำจิ้มถ้วยพัฒนาด้วยนะถ้วยสวยขึ้นนะ
ปกติแล้วใช้ถ้วยน้ำจิ้มแต่ตอนนี้เป็นถ้วย
เป็นรูปเรือหงส์แล้วเรือรูปไปนั่นแล้ว
เนี่ย
ไปหมดแล้วครับเนี่ย
ไม่กล้าจับเดี๋ยวติดเชื้อโรค
ใช่
นะเพราะผมไม่ได้จบหมอด้วย
ใช่
แต่มาดูให้ครับว่ามีการเรียกตรวจฉี่นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพวกผมกล่าวหาอีกนะ ก็ถ้าท่านอยากรู้ก็เอากล้อง body cam ของลูกน้องท่านนะครับ
ไปเปิดดูที่ว่า
เอากล้อง body cam ของลูกน้องท่านที่มาตั้งด่านวันนี้เมื่อตอน3 ทุ่มเนี่ยนะครับเลียบมอเตอร์เวย์ตรง
ซอย8
เนี่ยตรงซอย8เนี่ยตรงซอย8 ตรงเนี้ยนะครับ
ดูแลด้วยนะครับเก็บขยะด้วยครับสกปรกมากครับเหม็นมาก
ว่าเขาตรวจฉี่ตรงนี้ไปกี่คนแล้วผ่านกี่คนไม่ผ่านกี่คนมีเอกสารกรอกรายละเอียดหรือไม่ ท่านผู้กำกับลองถามดูนะครับ ท่านผู้กำกับลองถามดูว่า
รู้ครับว่าเอกสาร
ทำถูกต้องหรือเปล่านะครับผมมาดูให้ครับท่านเผื่อลูกน้องท่านไม่บอกนะครับว่าลูกน้องท่านมาตั้งด่านแล้วตรวจฉี่นะครับอันนี้ผมมาดูให้เฉยนะครับ เนี่ยบริเวณที่ตั้งด่าน ตั้งตรงนี้เลยนะครับยืนตั้งด่านกันตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นปากซอยเห็นไหม ปากซอยมอเตอร์เวย์ซอย8เห็นไหมปากซอยนี่ พากันเดินเข้าไปข้างในนู้น เรียกรถจอด เต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย พอดีผมอยู่ซอยอยู่ข้างในมอเตอร์เวย์จอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านผู้กำกับจะบอกว่าเอ้ยจอดรถกีดขวางมอเตอร์เวย์ผมก็เลยไม่จอดนะครับ ก็เลยชะลอดูเนี่ยผมชะลอดูนะชะลอจอดตรงชะลอตรงนี้แล้วก็มองเข้ามานู่นเห็นยืนอยู่ข้างในนู้นนู่นพากันไปยืนอยู่ข้างในนู้นแล้วก็เรียกตรวจเรียกรถจอดบริเวณนี้นะครับ ผมก็เลยไป วนกลับมาเพื่อจะมาดูว่าไอ้ข้างในนะที่เขาเรียกเข้าไปคืออะไร กลับมากลายเป็นว่าหายหมดแล้วก็เลยเดินเข้าไปดูหลักฐานให้ว่าเขาทำอะไรกันข้างในนะครับสรุปก็คือ มีกรวยไม่ใช่กรวยมีจอกใส่ฉี่ นะครับ ไอ้ขวดพวกนี้ไม่รู้มาจากไหน มีขวดใส่ฉี่ บริเวณนี้มีหรือเปล่า อันนี้มีแก้วน้ำ แก้วใส่น้ำนี่ ไม่รู้ทำไมไม่รู้ของใครทำไมไม่เก็บไปด้วย บริเวณนี้ครับนะก็ฝากแล้วกันนะครับ ฝากเฉยๆนะครับว่า
อะไรดีๆการ
ที่ลูกน้องท่านมาทำนี่ได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่แล้วก็ได้ทำการตรวจฉี่ได้มีการบันทึกภาพอะไรหรือไม่นะครับ หลักฐานก็อยู่ในนั้นแหละครับฉี่สดๆเลยเหม็นหึงเลยนะครับ นะ ตามนั้นแหละครับไม่ได้มีเจตนาอื่นใด เพียงอยากแบ่งปันนำเสนอ พอดีมาไม่ทันเลิกก่อน ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ